ข้างล่างข้างล่างเนี่ยโดนล่างเนี่ยโดน
ตายเหี้ยโง่เหี้ยติ๋ม ตายเหี้ยโง่เหี้ยติ๋ม ตายเหี้ยโง่เหี้ยติ๋ม
เป็นคนไม่ดีเธอคงไม่อยากจะอยู่กับฉันแต่เธอก็คงรู้ที่หัวใจก็ยังคงมองของฉัน มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะมองมาเข้าตัวฉัน คงไม่อยากให้ใกล้เพราะฉันเป็นคนไม่ดีอย่างนั้น และไม่ใช่การเป็นแทงที่เข็ดความหัวใจพยายามไม่เจ็บเธอคงมองว่าฉันเป็นแค่เด็กฉันให้ใจเธอไปแต่ทำไมไม่เก็บเธอคงมองฉันไม่ดีแน่คงจะลืมไปหมดภาพวันแรกแล้วพอเธอมีเขาเข้ามาแทรกฉันคนที่ห่วงยอมรับใจแคบโอ้ฉันพี่ก็ยอมรับ
สวยเดี๋ยวกูเอง
เลยคาถาเลย
ให้เธอเดินไปในไกลที่ห่างระหว่างเราเนี่ยมันจบที่จากฝากได้แค่ปลายอักษร
ตัวฟรีครับอันนี้ตัวฟรีเขาเรียกว่าตัวฟรี
ตายเหี้ยโง่
ตะเกาะเอง
แต่
อีโม เปอร์มัน
จะโดดไปดีนี่เฮ้ยเราเราโดดมาเอาไม่เอาไม่
มันฉลาดมันมันโง่มันโง่มันกันไม่เป็นมันทำไม่เป็น มันเล่นไม้มันจะเล่นไม้นั่นแหละ เพื่อน
กลับมา โทษทีว่ะ
พี่เปอร์
สีสาพัดก็สีน้ำสีฟ้าไง
ไม่รู้ชื่อไงได้บอกบูรู้อยู่ แม่งแบบมึงมึงฝนตกเหมือนกูพี่เปอร์ถนนอะ
มาช่วยกูด่วนเลย
ถนนกูแบบมีคลื่นเล็กน้อยอะ มาแล้วได้นี่ต้องเฉิด
สาดเลยเลือดหมด พี่เบนมาด่วนเลยกูตาย
อยู่ไหนในโรงเรียนหรือหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียน กูมึงตีกันอยู่แล้วเดี๋ยวมึงกูขับขับมาไม่เห็นไหม
ช่วยหน่อย ไอ้ตัดได้ไปตัดกูเฉิด มันจะถีบกูทำควยอะไรไว้หลอนเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุ๊บอยู่จุ๊บอยู่จุ๊บอยู่ ไอ้นี่วางทำใจไว้ทำใจไว้นี่ทำใจไว้
แม่งถีบให้เขาอีโมกูไอ้ตัดปัญญาอ่อน โอ้ยเติร์ฟเอา
อะไร เติร์ฟมันไม่ไหวแล้วเติร์ฟไม่ไหวแล้วดูท่าเติร์ฟไม่ไหว
เดี๋ยวในโรงเรียนเลยพี่โอ้ย ตายสัตว์
ใครโทรมาเวลานี้ว่าถึงเวลาไอ้เหี้ย
ตาย ตายเหี้ยหนึ่งเปิ้ลมึงไอ้นี่ทำไมล่ะไอ้เหี้ยมึงมึงแทงกูไหล่ไอ้เหี้ยคงอีโมได้หรอก
ตายเหี้ย
ห้ามอุ้มนะจ๊ะมึงมาอุ้มกองเนี่ยมึงรู้กฎไหม ไอเนมึงมันโอนอุ้มมาด้วยเลยเนปะ
กองมันอุ้มได้
หมายเดียว